เว็บ FLOWSHOP บริการขายรหัส One Punch Man ทุกรูปแบบ มีหลากหลายรหัสให้เลือกมากมาย และยังมีระบบสุ่มรหัส One Punch Man รวมไปถึงระบบเติมเงินแบบ auto ครบจบทุกรูปแบบต้อง FLOWSHOP จะเป็นยังไงถ้าเราดองเพชรใน One Punch Man The Strongest เป็นเวลา 24 ชั่วโมง มาดูกันที่ว่าผมจะได้เพชรมาทั้งหมดเท่าไหร่นะครับผมผู้ชมครับ เผื่อใครอยากไปลองทำตามนะ เอาละครับผู้ชมอันนี้ก็คือจะเป็น ID สมัครใหม่ของผมนั่นเองนะครับผมผู้ชมครับ ซึ่งอันนี้เนี่ยอยู่ในเซิร์ฟ 54 ทุย541นะครับผมผู้ชมครับแหมเกือบพูดว่า 540 แล้วมาผู้ชมเดี๋ยวเราจะมาดูกันที่ว่าถ้าเราดองเพชรเป็นทั้งหมด เฮียอะไรวะเนี่ยถ้าเราดองเพชรเป็นเวลา 24 ชั่วโมงเนี่ยเราจะได้มาทั้งหมดกี่เพชรนะผมผู้ชมครับ กว่าจะพูดจบไอ้เหี้ยพูดแค่นี้ที่ติดขัดๆนะครับผมผู้ชมครับมาเริ่มขั้นตอนแรกกันเลยนะครับผมผู้ชมครับเดี๋ยวตอนนี้เนี่ยมันเป็นเวลา สายบางอีกโอ้ย เป็นเวลาตีหนึ่งนะครับผมผู้ชมครับ เป็นเวลาตีหนึ่งครับจริงๆมันก็อาจจะไม่ถึง 24 ชั่วโมงหรอกมันตันตอนไหนผมก็นั่นแหละผู้ชมตอนนั้นแหละนะครับผมถ้ามันตันแบบไม่มีอะไรให้ทำแล้วอ่ะ นะครับผมเดี๋ยวเราจะมาลองดูกันที่ว่า ID ที่เราสมัครมาใหม่ๆเนี่ยเราจะได้เพชรไปทั้งหมดเท่าไหร่นะครับผมผู้ชมครับถ้าเราเล่นจนมันตันจนแบบมันไม่ให้เราไปต่อแล้วอ่ะ มาผู้ชมก่อนอื่นเลยนะครับผมผู้ชมครับโดดดึงๆมาแบบนี้ครับรับมา500เพชรนะครับผมผู้ชมครับมาเป็น 1,300 แล้วนะครับผมผู้ชมครับแล้วก็ในจดหมายไม่มีนะครับผมผู้ชมครับแล้วก็ อันนี้คือผมเพิ่งผ่านในที่มันสอนมาเลยนะผู้ชม แล้วก็มันมีภารกิจอะไรให้เราทำให้มันมีเพชรบ้างอ่ะอันนี้นะครับผมผู้ชมครับมา เริ่มภารกิจไปกันเลยนะครับผมผู้ชมครับแหมไซตามะ ไอ้เจ้าโล้นนะครับผมผู้ชมมากดข้ามไปเลยครับแล้วก็ โอ้ยราชา ใต้ดินที่อะไรพวกใต้ดินนะครับผมผู้ชมครับมาแบบนี้ขอจัดซะหน่อยนะครับผมผู้ชมครับ4โตครับ นะ มาขอ กดออโต้ไปเลยละกันนะผมผู้ชมครับสไตล์คนขี้เกียจครับแล้วก็กดข้ามไปเลย ตู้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 เรียบร้อยครับผู้ชมครับนะแหม มันช่าง easy เหลือเกินนะครับผมผู้ชมครับแหมราชาใต้ดินโผล่มาด้วย มาดูกันที่ว่าเราจะเอาชนะราชาใต้ดินได้หรือเปล่าก็พูดแปลกๆเนาะ เล่นมาแบบนักต่อนักแล้วนะครับผมผู้ชมครับนะโอเค ราชาใต้ดินครับ มาดูกันที่ว่าเราจะเอาชนะได้หรือเปล่าครับอุ้ยกลัวจังเลยกลัวจังเลยตุ๊บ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 ปุ้ม <laughs> หัวไม่แตกก็บุญแล้วมาเจอกูหน่อยหมัดสวนเข้าไปนะผู้ชมแหมมันกลัวกันใหญ่นะผมผู้ชมครับ โอเคครับอันนี้ก็คือเราจะผ่านภารกิจแล้วนะผมผู้ชมกดรับรางวัลไปครับ150เพชรรู้สึก ปลื้มอกปลื้มใจนะผมผู้ชมครับนะแล้วก็อย่าลืมครับว่ามันมีแชร์อันนี้ด้วยนะผมผู้ชมครับแชร์แล้วก็จะได้รับ50เพชรนั่นเองจัดไปนะผมผู้ชมครับอันไหนเป็นเพชรเนี่ยเราเอาหมดนะผมแล้วก็ แชร์แล้วก็กดออก เหลี่ยมนะผมผู้ชมครับนะเหลี่ยมเกมนะครับ นะทำเหมือนจะแชร์ครับแต่ก็ไม่แชร์นะมาดูกิจกรรมกันครับว่ามันจะมีอะไรให้เรารับกันบ้างนะผมผู้ชม นะ โอเคเดี๋ยวผมจะแบบรับไปรับไปรับไปเรื่อยๆนะผมผู้ชมครับอันไหนมีเพชรผมจะรับไปนะผมผู้ชมเราจะไม่มีการเติมใดทั้งสิ้นนะผมผู้ชมครับมารับอีก200เพชรนะผมผู้ชมครับแม่ ได้เป็น 1,700 แล้วนะผมผู้ชมครับมาดูกันที่ว่า1วันเนี่ยเราจะได้ถึง 5-6 พันหรือเปล่านะผมผู้ชมครับแต่ผมคิดว่าน่าจะไม่ถึงนะผมผู้ชมครับน่าจะไม่ถึงนะ โอเคมามันมีอะไรให้เราบ้างอย่าลืมครับสนามประลองของเรานะผมก่อนอื่นเลยครับขออัพตัวละครกันไปก่อนนะผม <laughs> ไอดีใหม่แค่ไหนนะผมดูตัวละครไว้ก่อนนะผมผู้ชมครับนะ ตัวละครนี่แบบ มีแต่ตัวเดิมๆนะผมผู้ชมมาขออัพไปก่อนละกันนะครับซึ่งถ้ามันให้เรากดเล่นเนี่ยเราอย่าเพิ่งเล่นดีกว่านะครับผมผู้ชมครับเดี๋ยวผมจะไปเล่นทีหลังแล้วกันเดี๋ยวอัพไปลงสนามประลองให้ดูก่อนนะครับผมผู้ชม มา มับเขาให้ครับไปสนามประลองไม่รู้ว่าจะขึ้น top 100ได้หรือเปล่านะครับผมผู้ชมครับเพราะว่ารู้สึกว่าวันแรกเนี่ยคนโหดๆคนตึงๆเยอะนะครับผมผู้ชมครับนะเราอาจจะแบบไม่ได้เจอบอททันทีนะครับผมมา จังหวะนี้ครับอัพโอ้ยอัพไม่ได้โอ้ยเจริญแล้ว <laughs> ไม่เป็นไรครับเดี๋ยวเราจะไปดูสนามประลอง เวลไม่ถึง15เนี่ยผมผู้ชมครับให้ตายสิโรบินเอ้ยมันมีอีกวิธีหนึ่งนะผมผู้ชมครับนะใส่กรอกโค้ดนั่นเองนะผมผู้ชมครับคลิปนี้ก็จะมาแจกโค้ดด้วยนะผมผู้ชมครับแจกโค้ดสำหรับใครที่แบบเริ่มเล่นใหม่แบบผมเนี่ยต้องมีโค้ด3โค้ดนี้นะครับผมผู้ชมครับนะต้องใส่โค้ด3โค้ดนี้ครับเอาละผู้ชมไหนๆก็ไหนๆแล้วขอถือวิสาสะนะครับผมผู้ชมครับนะในการแจกโค้ดนั่นเองมาโค้ดแรกครับ OPM FIFA นะครับผมผู้ชมครับนะเราจะได้รับ ไม่ได้เพชรด้วย ไม่เป็นไรครับเดี๋ยวเรามาต่อกันที่โค้ดที่2กันเลยนะครับผมผู้ชมครับมากดยืนยันไปครับ ไม่ได้เพชรเหมือนเดิม แล้วก็อันนี้จะเป็นโค้ดสุดท้ายนะครับผมผู้ชมครับอันนี้น่าจะได้เพชร200มั้งเท่าที่ผมจำนะเท่าที่ผมจำไม่ผิดนะครับผมผู้ชมครับมาเพชร200เราก็เอานะครับผมผู้ชมครับทุกอย่างเป็นเงินเป็นทองนะครับก่อนอื่นเลยครับตั๋วดองแบบนี้นะครับผมผู้ชมครับตั๋วดองแบบนี้ มันน่าสนใจเหลือเกินมาเปิดดูกันที่ว่า มันจะมาให้เราหรือเปล่านะครับผมผู้ชมครับ มา กดไปเลยนะครับผมผู้ชมครับ8ใบครับ10รอบ1โลโอ้ยเรียบร้อย โอ้โหแสบตาแสบตาเหลือเกินเอาเป็นว่าเราไปทำภารกิจหลักของเราให้มันสำเร็จลุล่วงก่อนนะครับผมผู้ชมครับมาเริ่มต้นกันที่ สำรวจอะไรของมึง <laughs> เริ่มต้นกันที่ ทำภารกิจด่านนะครับผมผู้ชมครับเดี๋ยวเราจะมาดูว่า มันจะมีตัวอะไรบ้างนะผมผู้ชมครับ อันนี้ก็เจอจิกโกนะผมผู้ชมครับแหมชื่อมึงเนี่ย หน้าหมั่นไส้เหลือเกินนะมันหน้าขยี้ขยี้ซะเหลือเกินนี่มาหมับเขาให้ครับโอ้โหไม่ตายด้วยอะไรวะนั่นอ่ะ แล้วก็ตัวนี้โอ้โห มึงช็อตเหลืออะไรวะเนี่ยโอ้โหเก็บนางไว้ด่วนนะครับผมผู้ชมครับนะอย่าเอาออกมาใช้เลยนะครับ เก็บนางไว้แบบให้นางเก็บแรงไว้ตดดีกว่านะครับผมผู้ชมครับนะสภาพนี้ มากดรับรางวัลไปเลยครับ โอเค มับเขาให้ครับโอ้โหเวลนี่ขึ้นเร็วเหลือเกินนะครับผมผู้ชมครับ มาเดี๋ยวเราจะมาดู ราชา ไม่ใช่ราชาใต้ดินปีศาจใต้ดินนะครับผมผู้ชมครับ มาดูกันสิว่าเราจะเอาชนะปีศาจใต้ดินได้หรือเปล่านะครับผมผู้ชมครับขอกดข้ามไปเลยแล้วกันนะผมยังไงเราก็ชนะอยู่แล้วนะครับ มาภารกิจลองสำเร็จครับแล้วก็กดรับไปเลยนะครับผมโอ้โหได้ปีศาจใต้ดินมาแต่ก็ถือว่ายังดีครับเพราะว่าต้นเกมเนี่ยเราเอาตัวนี้มาเล่นได้นะครับผมผู้ชมครับนะเอาไปตีบอทนะครับ มากดไปเลยโอ้โหไม่ได้ด้วย ต้องเอามาแทน หน้ากากหวานครับ แล้วก็เดี๋ยวอัพมันก่อนนะครับผมผู้ชม มา เดี๋ยวมาดูกันก่อนครับเอ้ยอย่าไป <laughs> อย่าลืมไปรับตรงนี้นะครับผมผู้ชมครับนะ30เพชรครับจัดไปนะครับผมผู้ชมครับเราเอาหมดทุกบาททุกสตางค์นะครับผมผู้ชมครับมาโบนัสนะเช็คชื่อไปก่อนนะครับ แล้วก็ โอ้โห อย่าเพิ่งพูดถึงเรื่องเติมเลยนะครับผมผู้ชมครับเพราะว่าเซิร์ฟนี้เนี่ยผมว่าเล่นเนี่ยผมไม่ได้เติมแน่นอนนะครับผมผู้ชมครับเพราะว่า เราไปลงกันที่540กันแล้วนะครับผมผู้ชมครับเติมแบบทีละนิดทีละน้อยนะครับผมผู้ชมครับเติมแล้วไม่ได้เล่นนะผู้ชมแบบเติมไว้นะครับผมผู้ชมครับเติมพันกว่าบาทเนี่ยไม่ได้ตัวอะไรเลยนะผู้ชมไม่มีอะไรเลยนะผู้ชม <laughs> พันกว่าบาทนี่เราได้คอนเทนต์ ในช่องเนี่ยประมาณคลิปหนึ่งเลยนะผู้ชมประมาณคลิป2คลิปเลยนะ1,000 บาทแล้วเนี่ย <laughs> ซื้อรหัสแบบ500มาลง1บาท700มาลง1บาทอะไรประมาณนี้มันจะคุ้มกว่าอีกนะผมผู้ชมครับนะให้FC ทั้งหลายนะผมผู้ชมครับนะ FC ทิปนะครับ FC ทั้งหลายได้นะผมผู้ชมครับนะ ยังจะดีกว่าเราเอาไปเติมแล้วแบบเติมไปแล้วไม่ได้อะไรเลยนะผมผู้ชมครับเรายอมแบบเอามาลงรหัสแล้วมาขาย1บาทดีกว่านะผมมา เราได้ โอเคยังไม่มีเพชรครับเราก็ กดรั้งไว้ก่อนครับ200เพชรเข้ามา ในกระเป๋านะครับผมแล้วก็100เพชรเข้ามาครับแล้วต่อไปเนี่ยก็จะเป็น50เพชรครับแล้วอันนี้เนี่ยเป็นกี่เพชรเอ่ยยังไม่ได้ครับผู้ชมครับ โอเคครับมีโหมดเปิดมานัวเนียครับไม่รู้ว่า โหมดอะไรมาบ้างนะผมผู้ชมครับ เดี๋ยวเรากดออกไปดูเดี๋ยวมันก็นี่ไง เดี๋ยวเราไปดันอีกด่านกันก่อนนะผมผู้ชมครับ กดรับอันนี้ก่อนน่าจะได้เพชรเหมือนกันนะครับโอ้โหไม่ได้ ไอ้บ้ามาต่อไปก็จะเป็น ของด่านที่2นะครับผมผู้ชมครับ นักกล้าด่านที่2ครับ มาลุ้นกันครับว่าเราจะได้มาทั้งหมดกี่เพชรครับกับด่านนี้นะครับผมถ้าเราเล่นไป แบบเล่นไปให้มันครบแล้วนะครับผมผู้ชมครับเล่นไปให้ดาวมันครบทุกอย่างเนี่ยรู้สึกว่ามัน บรรลัยไส้แล้วนะครับผมผู้ชมครับก็คือ ปีศาจใต้ดินผมมันต้องอัพแล้วผู้ชมเพราะ ว่า ตีไป 2-3 ทีเนี่ยปีศาจใต้ดินผมนอนแอ้งแม้งลงไปคุยกับรากมะม่วงเลยนะครับผมผู้ชมครับมันไม่ผ่านไอ้นี่สักทีนะครับผมผู้ชมครับเดี๋ยวเราอัพตัวละครแป๊บหนึ่งนะครับผมผู้ชมครับ นะแหม่ ตีไปไม่ถึงไหนครับนอนแอ้งแม้งคุยกับรากมะม่วงไปซะแล้วนะครับผมผู้ชมครับเราอัพแค่นี้แล้วลองเอาไปสู้ดูนะครับมาดูกันสิว่าโอ้โหสรุปปีศาจใต้ดินนี่ไม่ได้ครับเราต้องเอาหน้ากากหวานไปแทนนะครับ มาดูกันสิว่าเราจะได้ถึง3 ดาวหรือเปล่านะครับผมผู้ชมครับแต่ผมคิดว่าน่าจะได้นะนี่ไง แม่ เราก็เอามาเล่นตั้งนานนะครับผมผู้ชมครับแหมตอนนี้ก็เปิดลานประลองไปที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมผู้ชมครับซึ่งเวลถึง15เนี่ยมันก็จะเปิดลานประลองครับแล้วเราก็ โอ้ยมึง ให้กูกดอะไรนักหนาวะเนี่ย เฮ้ย เฮ้ย <laughs> จะตกใจอะไรวะเนี่ย แม่ผู้ชม นะกดข้ามไปเลยครับอันนี้คือยังไงเราก็ต้องชนะอยู่แล้วนะครับผมผู้ชมครับโอ้ย440 เพชรครับโอ้โหตานี้แบบ ตาลุกวาวครับนะ แวววาวแพรวพราวเหลือเกินนะครับผมผู้ชมครับเพชรพลอยเนี่ยนะครับมา เดี๋ยวเรากดจัดทีมโอเคครับน่าจะจัดทีมแบบพอดีอยู่นะผู้ชมมา เดี๋ยวเราไปส่องตัวละครก่อนครับแอบเผือกนิดนึงนะครับผมผู้ชม นะอันนี้2,700ครับของเราเท่าไหร่ของเรามีเท่าไหร่วะ11 10 19นะครับผมผู้ชมครับแล้วก็อันนี้เนี่ยเป็น9 10โอเคครับสู้ได้สู้แบบชิลเลยนะครับผมผู้ชมครับอันนี้ นะมาตัวอาจจะแบบเหมือนกันนิดนึงนะครับผมผู้ชมครับซึ่งเราไม่ได้เอาไอ้นี่มาจะบอกจอเทาขึ้นไม่ จอเทาขึ้นเนี่ยจะเป็นอะไรที่แบบเสียดายมากนะครับผมผู้ชมครับ เราจะได้ซื้อเพชรประมาณท็อป 3,000 นะครับ มาเดี๋ยวเราเล่นให้มันถึง 3,000 แล้วกันนะครับผมผู้ชมครับ อันนี้คือเราก็น่าจะ สู้ได้อยู่นะครับผมผู้ชมครับหรือเปล่า เดี๋ยวเรามาลองดูกันครับว่าเราจะแพ้บอทหรือเปล่านะครับผมผู้ชมครับ บางทีอาจจะไม่ใช่บอทครับบางทีเขาอาจจะแบบไม่ได้ดันหรือเปล่านะครับผมมา 4,800 ครับ โอ้โห96เพชรครับสวยงามตอนนี้คือเราจะขึ้นถึง 3,000 แล้วนะครับผมผู้ชมครับซึ่งมาถึง ยังไม่ถึงท็อป 3,000 เลยผู้ชมดูดิพลังแบบ เราต้องไปเล่นมาก่อนนะครับผมผู้ชมครับเอาแล้วผมผู้ชมฮะหลังจากที่เราเนี่ยไปถูๆไถๆมานะครับผมผู้ชมครับก็คือ จากตีหนึ่งนะครับผมผู้ชมครับลากยาวไปจนถึง7 โมงนะครับก็คือผลสภาพก็จะเป็นงี้นะครับผมผู้ชมครับนะเสียงก็ไปหมดแล้วนะครับผมผู้ชมนะแล้วก็เพชรเนี่ยเรามีอยู่ประมาณ7,400นะครับผมผู้ชมครับนะก็ใช้เวลา กี่ชั่วโมงไว้ผู้ชมใช้เวลา6 ชั่วโมงนะครับผมผู้ชมครับเพชร 7,400 แล้วนะครับผมผู้ชมก็คือมันแบบมันไปต่อไม่ได้แล้วอะนะครับผมผู้ชมครับผมก็เลยแบบ ถ้าให้ผมไปต่อเนี่ยมันไม่น่าจะได้นะผมผู้ชมครับผมน่าจะได้ไปนอนเฝ้าพระอินทร์ที่บนฟ้าบน นู่นเนี่ยนะครับผมผู้ชมครับ <laughs> น่าจะไปหวันแล้วนะครับผมผู้ชมครับถ้าสมมุติว่าเราฝืนทำต่อนะครับผมเดี๋ยวเราจะมาอัปเดตให้ดูเรื่อยๆแล้วกันนะครับผมผู้ชมครับถ้ากระแสมันดีเนาะนะครับผมผู้ชมครับถ้ามันแบบ วิวสัก1,000อะไรเงี้ยนะครับผมก็จะมาทำต่อให้ดูนะครับผมผู้ชมครับว่าแบบ วันที่2เนี่ยเอาง่ายๆเลยผมปล่อยลงไป วิวดีไม่ดีช่างมันเนี่ยผม ทำหมดนะครับผมผู้ชมครับนะแล้วผมจะปล่อยให้ดูเรื่อยๆนะครับผมว่าวันที่2เนี่ยเราจะได้ประมาณเท่าไหร่แล้วผมผู้ชมครับเดี๋ยวผมจะลองทำไปเรื่อยๆแล้วกันนะครับผมผู้ชมครับไม่รู้ว่า มันจะ เจ๊งตอนไหนนะครับผมผู้ชมครับตอนนี้เรามีอยู่ 7,400 เดี๋ยวผม ขอทำภารกิจอะไรสักอย่างก่อนไว้ผู้ชมมันมีอย่างสุดท้ายนะครับผมผู้ชมครับที่ผมอยากจะทำก่อนที่เราจะปิดคลิปนะครับผมก็คือ <laughs> ผม ไม่คาใจมากนะครับผมผู้ชมครับตรงนี้นะครับผมคือคาใจมากนะครับ มาเดี๋ยวผมขอสุ่มสัก2รอบก่อนไปแล้วกันนะครับผมผู้ชมครับผมอยากรู้ว่า SSR มันจะมาหรือเปล่านะครับผมเพราะว่าผมสุ่มไปก่อนหน้านี้เนี่ยผมได้ตัว SSR มาอยู่นะครับผมผู้ชมครับนะได้ เจ้าตัวอะไรวะผู้ชม <laughs> ตัว SSR โง่ๆอ่ะนะครับผมผู้ชมครับเอ้า เดี๋ยวนะ มันได้แค่รอบอ๋อโอเคครับอีกหนึ่งรอบนะครับผมผู้ชมครับรอบนี้ ขอสีทองมาสวยๆครับปิดฉากนะครับผม <laughs> ขอสวยๆปิดฉากมาเนี่ยผมสีทองโอ้โหเรียบร้อยเลย <laughs> โอเคครับผู้ชมครับสำหรับคลิปนี้เนี่ยก็ต้องขอตัวลาไปก่อนละกันนะครับผมผู้ชมครับโอเคพอได้ตัวมาดันอยู่นะครับผมผู้ชมครับก็คือเราได้ไอ้เจ้าตัวนี้มาดันอยู่นะครับผมผมได้ แทงท็อปมาสเตอร์มานะครับผมผู้ชมครับเดี๋ยวผมจะเอาไอ้บอลทองเนี่ยมาดันแทนนะครับผมเดี๋ยวเอามาแทนไอ้เจ้าตัวนี้ละกันนะครับผมผู้ชมครับ เพราะว่าบางทีเนี่ยตัวเรามันไม่ได้มันก็ดันด่านไม่ขึ้นนะครับผมผู้ชมครับพอดันด่านไม่ขึ้นเนี่ยเราก็จะ หาเพชรได้ยากขึ้นนะครับผมผู้ชม มันก็จะแบบไม่มีทางที่จะเราจะแบบ ตัวเริ่มต้นตัวกากๆแบบดันด่านไปได้อยู่ตลอดนะครับผมผู้ชมครับ มันก็เป็นไปได้ยากมากนะครับผมผู้ชมมา โอเคเดี๋ยวผมขออัพไอ้เจ้าตัวนี้ก่อนแล้วผมผู้ชมครับโอ้โหเสียงแบบไม่ไหวแล้วนะครับผมผู้ชมครับพร้อมเฝ้าพระอินทร์ได้ทุกเมื่อนะครับผม มา ไปผู้ชมอัปเกรดไปครับแล้วก็กดทะลวงไปเลยนะครับผม มับเขาให้ครับโอเค เดี๋ยวผมมาทำต่อแล้วกันนะครับผมผู้ชมครับเดี๋ยวผมจะมาอัปเดตให้ดูอีกทีนะครับผมว่า เรา อาจจะได้เพชรเท่าไหร่แล้วนะครับผมผู้ชมครับ <laughs> จริงๆอ่ะผู้ชมจริงๆอ่ะเพชรผมมันจะถึง 8,000 แล้วนะครับผมผู้ชมครับ มันน่าจะเฉียดไป 8,000 แล้วแหละนะครับผมผู้ชมครับแต่ว่าผมแบบ คือมันไม่มีตัวละครน่ะผู้ชมแล้วมันขาดแบบเมื่อกี้เลยนะครับผมผู้ชมครับขาดตั๋วแดงแค่ 2-3 ใบนะครับผมผู้ชมครับผมก็ได้ทำการกดซื้อไปนะครับผมจริงๆอ่ะมันน่าจะเป็น 8,000 แล้วแหละผู้ชม <laughs> สำหรับคลิปนี้ครับก็ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วกันนะครับผมผู้ชมครับเดี๋ยวผมจะมาอัปเดตให้ดูเรื่อยๆแล้วกันนะครับผมผู้ชมครับถ้าใครชอบคอนเทนต์แบบนี้เนี่ยก็ฝากกดไลค์ฝากกด subscribe ให้ผมด้วยนะครับผมผู้ชมครับก็ตอนนี้นะ ขออนุญาตนะครับผมผู้ชมครับขออนุญาตไป sleep ก่อนนะครับผม